ฟังดนด่วนกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจําวันที่2พฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคลั่งก่อกวนสนัน่นล่าสุดเลยครับไทยของเราเดินหมากเด็ดแต่เขมก็ยังเห้าไม่หยุดนะครับมีการ,รเผชิญหน้า กับคณะ I อโีของไทยเราบริเวณช่องสายตะกูเรียกว่าไม่ยอมเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันพร้อมกับยังมีรายงานเพิ่มเติมครับหุนเซ็นวิกฤตหนักอยากเปิดด่านก็มีการถอนอาวุธหนักแบบรีบเร่งเร่งด่วน40คันทันทีแล้วก็ยังมีอัปเดตตามแนวชายแดนของไทยเราครับขมินยังมีการก่อกวนยั่วยุไม่เลิกอย่างต่อเนื่องก็มีคลิปจากทางฝั่งของขมินเองด้วยโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานก,การณ์ล่าสุดกันก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากพื้นบ้านหนองจาน กันกดน,นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะอยากทราบความเคลื่อนไหวกันเพราะตอนนี้ บริเวณบ้านหนองจานเนี่ยดูเหมือนข่าวคราวจะเงียบไปอยู่พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยดูบรรยากาศโดยรวมล่าสุดกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามาไม่พบชาวกัมพูชาครับเข้ามาประชิดแนวรั้วลุดหนามภายในบ้านเปรยจันของกัมพูชาแต่อย่างใดแต่ในส่วนของพื้นที่ระหว่างชายแดนก็ยังคงมีเพลิงพักสีฟ้าสําหรับชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาปักหลักตั้งอยู่ในพื้นที่เป็นการเตรียมการไว้กอด นะครับก็เป็นอัปเดตออกมาว่าตอนนี้ยังคงไม่พบกับบริเวณบ้านหนองยาแก้วนะครับก็พบเพียงแต่ว่าตานกัมบ,บูชาเท่านั้นเลยครับที่มีการสอดส่องติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเราส่วนบ้านหนองจานตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเช่นเดียวกับบ้านหนองยาแก้วเลยยังคงไม่มีชาวก,กัมบ,บูชาครับเข้ามา บริเวณพื้นที่แต่อย่างใดแต่บริเวณใกล้กับป่าอ้อยหลักเขตดแดนที่46ครับทางกัมพูชาเนี่ยยังคงมีการตั้งเพิงอพักสีฟ้าและก็มีทหารเนี่ยคอยสังเกตการอยู่ฝั่งไทยตลอดในช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นของวันนี้เลยนี่เป็นการอัปเดตและรายงานล่าสุดกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงขั้นตอนที่จะปักหมุดหลักเขตดแดนชั่วคราวร่วมกับขมรนอยู่รวมถึงการเก็บกู้ด่นระเบิด แต่ต้องรอบเดทกันนะครับว่าขมรจะมีปฏิกิริยายังไงกับการเก็บกู้ทวนเบิดเพราะว่าบ้านหนองจานเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าฮุนเซนก็ยังคงไม่กล้าที่จะผลักดันเหมือนกันนะครับแล้วก็น่าจะยื้อเวลาออกไปไม่รู้ว่าจะเป็นปีจะเป็น2ปีหรือเปล่านะอยู่ดีว่าตกลงเดทลายเวลากันนะครับว่ากรอบการเจราจานั้นจะไปสู่จุดไหนบริเวณหนองจานหนองยาแก้วครับแต่ที่แน่ๆเราเนี่ยต้องยึดขึ้นมาให้ได้กับ64ไร่ ที่ขเขมรยังปักหลักอาศัยอยู่ในตอนนี้ต้องผักดันออกไปให้ได้นะครับกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการเจราจาสันติภาพกันครับซึ่งเจรจาจากกับทหารเขมรครับที่มีการสก,กัดคณะเออทีของไทยเราบอกว่าห้ามเข้าพื้นที่เก็บกู้ทุนระเบิดแบบนี้ก็มีด้วยครับทั้งที่มีการลงนามกระดอกมาแล้วว่าเฮ้ย ทั้งไทยและก็เขมรนั้นจะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันซึ่งจุดนี้ก็เป็นบริเวณช่องสายตะกูนะครับที่ทีมเอลทของไทยเราหรือว่าผู้สังเกตการอาเซียนระดับอาเซียนนะครับที่ส่งตัวแทนไปเนี่ยเดินทางร่วมกับไทยเรานะซึ่งก็มีหลากหลายชาติเลยเข้ามาตรวจสอบร่วมกันนะครับดูการเก็บกู้ทุนระเบิดกลายเป็นว่าโพะแตกเห็นความจริงซักทีครับเพราะถูกฝั่งเขมรขัดขวางต่อต้านทันทีครับแม้ว่าจุดนี้จะเป็น 1- ใน13จุดที่ฝ่ายไทยเราเสนอกนารประชุมร่วมกัน RBC ซ ซึ่งกัมพูชาก็ตกลงกันแล้วนะครับว่าจะมีการเก็บกู้ร่วมกันโดยคณะผู้สังเกตการอาเซียนเนี่ยก็นําโดยอินโดนีเซียครับสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และมาเลเซียซึ่งได้เข้าร่วมสังเกตการไปกับไทยเราในการเก็บกู้ทุนเบิดโดยใกล้ก,ลกับบริเวณบ้านสายโทรครับอำเภอบ้านกรวดจ,จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับมีการรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและก็ปัญหาข้อขัดข้องในการเข้าปฏิบัติการของหน่วยแล้วเราก็บอกไปนะครับว่ามีอุปสรรคสําคัญเลยก็คือไม่ได้รับความร่วมมือเก็บกู้ทุนระเบิดจากฝั่งของคำเมนเองซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับจุดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน13จุดที่เราเสนอคำเมนไปว่าจะมีการเก็บกู้ทุนนะเมื่อวันที่31ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผ่านมาเป็นแค่ยังไม่ถึง3วันเลยแต่คำเมนก็ไม่ให้ความร่วมมือแล้วนะครับนี่ขนาดเจอกับคณะนะ ทูตอ o t อาเซียนนะระดับอาเซียนเนี่ยขมินก็ยังไม่ความสําคัญแล้วแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุยกับไทยเรา2ต่อ2องยังไงขมินก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับคงจะคาราคาซังกันอยู่แบบนี้ซึ่งไทยเราก็ต้องจัดให้เด็ดขาดนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าขมินเองคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะครับปลิ้นปิ้นปอนไปหมดลิ้นไม่มีกระดูครับขมินก็เลยพูดได้แต่ทําไม่ได้เป็นอุปสรรคหลักอุปสรรคสําคัญเลยอีกประการหนึ่งที่ได้รับรายงานมาครับก็บริเวณช่องสายตะกูนั้น จะมีคาสินโนของทหารขมิญครับก็เลยไม่ยอมไม่ด่านไทยเราเนี่ยเข้าเก็บกู้ทุนระเบิดซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วปราสาทตาควาย ก็คงยากมากๆที่เราจะสามารถเข้าไปเก็บกู้ได้ครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นแกดรดฐานใดที่เข้าไปนะแต่คณะทุต IoT ก็น่าจะเข้าไปไม่ได้ด้วยเพราะขมิไม่ยอมดูสิ่งที่ขมิทําแต่และอย่างเชื่อใจไว้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเพราะปราสาทต,ตาควาเองก็กําลังมีการสร้างบังเกอร์มีการสร้างฐานที่มั่นคงแข็งแรงมากแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งตามความเป็นจริงเลยครับเราอาจจะได้ประสาทต,ตาควายกลับคืนมาเนี่ย เป็นเรื่องยากที่สุดแล้วนะครับอาจจะเป็นขมรที่ยึดครองไปได้ณะเวลานี้แต่ก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้กับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนของทัพภาค2เองนะครับก็เราจะมีสันติภาพกับทหารขมรตอนไหนไม่รู้เลยยังมีคลิปที่ทหารไทยเรากับทหารขมนครับรเผชิญหน้ากัน ที่ช่องซับหัวช้างห่างไปทางตะวันตกของปราสาทตาเมินทมประมาณ4กิโลเมตรโดยเหตุการณ์นี้ตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาฝ่ายไทยเราครับกำลังทําการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องซับหัวช้างแล้วก็พบเจอกับฝ่ายของขมรที่กําลังลาดตระเวนเข้ามาถึงพื้นที่นะครับแล้วด่านขมรก็พยายามแจ้งให้ด่านไทยเราหยุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดในจุดนั้นทันทีแล้วก็คงจะอ้างว่าเป็นพื้นที่ของขมรแต่ว่าฝ่ายไทยเราไม่ได้มีการยอมแต่อย่างใดนะครับและในท้ายที่สุดนั้นขมนก็ ต้องออกไปจากพื้นที่เพราะว่าเรายืนกับขาดว่าเราไม่ยอมโดยเด็ดขาดแล้วถามว่าจะมีสันติภาพกี่โมงนะครับเพราะยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะตามแนวชายแดนจะเห็นหน้ากันเผชิญหน้ากันก็อยู่ดีว่าจะมีคลิปออกมามากไหมขนาดไหนนะครับนี่เป็นคลิปจากฝั่งอ่าวเมรที่มีการถ่ายเก็บไว้ซึ่งเราเนี่ย ก็ต้องเผชิญกับการก่อกวนขอ,ขอคอมเมนต์อยู่ตลอดเวลาแล้วสันติภาพเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเกิดในระดับภาพใหญ่ก็ตามแต่ว่าภาพเล็กภาพที่เจาะจงเฉพาะพื้นที่เนี่ยยังไงก็เกิดยากมากนะครับถ้าเกิดคอมเมนต์ยังไม่ยอมแบบนี้ยังดื้อด้านแบบนี้ซึ่งภาพใหญ่เองครับล่าสุดเนี่ยคอมเมนต์ก็มีการถอนจรวดเ m 2 1อออกจากพื้นที่ทันทีนะครับรวมถึงเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องตามข้อตกลงถอนอาวุธหนักเฟสแรกของไทยเอ ซึ่งก็จะนํากลับไปฐานที่ตั้งของกัมพูชาเองด้วยนะครับโดยจุดรวม้นของเขมรที่มีการถอดออกมาล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นปืนใหญ่อัตราจรถอนจากจอมกสาตรจังหวัดพระวิหารเองนะครับหลังจากมีข่าววงในของกัมพูชาเองได้มีการเตรียมพร้อมถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนโดยสื่อกัมพูชาเองครับก็ได้ออกมาระบุว่าอาวุธหนักที่กัมพูชาถอนออกไปในระยะแรกเนี่ย ก็เป็นเครื่องยิงจรวดเบียมยีจำนวน40คันและก็ปืนใหญ่อัตราจรที่นำมาจอดบริเวณถนนหมายเลข6กสองของเขมรเองนะครับใกล้เคียงกับหน่วยทหารหน่วยหนึ่งที่มีชื่อว่าศูนย์พัฒนาครอบครัวทหารโดยก็อยู่ใกล้กับทางทิศใต้ของภูผีครับและก็ซามเตะประมาณ30กิโลเมตรซึ่งจุดที่ขเขมรถอนกาลังออกไปถอนอาวุธหนักออกไปเนี่ยก็มุ่งไปทางทิศใต้ทันทีนะครับแล้วก็ต้องรอดูกันว่ากลุ่มขบ,บวนรถดังกล่าวเนี่ยจะไปผู่ที่ไหนกันแน่ซึ่งฝ่ายกัมพูชาผมเชื่อว่า ยังไงก็ไม่เปิดจุดที่ตั้งรถเหล่านี้อย่างแน่นอนโดยเมื่อวานนี้ก็มีการถอน2จุดนะครับที่เป็นพืนใหญ่อราจรและก็จรวดหลายรำกล้องและที่สาคัญไปกว่านั้นครับไม่ใช่เพียงแค่คาเมรที่มีการถอนอาวุธหนักแต่ว่าฝั่งไทยเราก็ถอนอาวุธหนักออกเช่นเดียวกันเรียกว่าเราเองก็ทําตามตกลงกันไปเป๊ะเลยนะครับมีการถอนทังอีสานใต้และก็จังหวัดสระแก้วกลับที่ตั้งปกติตั้งแต่1พฤศจิกายนโดยมีคณะทูตเออทีเนี่ย สังเกตการด้วยเป็นทูตอาเซียนแต่ว่าเราเองก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยภาพออกมาเนื่องจากมีการกังวลหลายประการเลยทั้งเรื่องของทางการทาหารความมั่นคงและก็เรื่องยุทธปกรณ์แต่ว่าก็ยังมีจํานวนไม่น้อยที่มีการเสียใจออกมาครับโดยที่เรายังไม่สามารถทวงคืนแผ่นดินไทยในส่วนที่ขมรยึดกลับไปเนี่ย มไ,ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายหรือว่าอีกพื้นที่อื่นๆซึ่งขมนถอนเราก็ถอนนะครับทำตามตกลงวิถีสุภาพบุรุษแต่ขมนเนี่ยจะสุภาพบุรุษขนาดไหนก็ต้องมาดูกันการถอนอาวุธออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนนุนเซนกลัวอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่สําคัญเนี่ยน่าจะกลัวเรื่องของการเปิดด่านเรื่องของคาสินโนเองเพราะล่าสุดเหมือนกันนะครับในวันนี้สนักข่าวข,ขมนเองที่อยู่ในสังกัดลูกสาวของฮุนเซนครับก็ได้มีการถ่ายบรรยากาศหน้าด่านถาวรช่องจอมของไทยเราเนี่ย แต่เช้าเลยเหมือนกับมาสังเกตการว่าเมื่อไรหรทางไดจะเปิดด่านสักทีไหนๆก็ไปทาข้อตกลงกันแล้วเนี่ยเปิดให้สักทีเถอะแต่ว่าเรายังไม่มีการเปิดด่านแต่อย่างใดนะครับจะเปิดด่านไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ขมิ้นมันยังไม่ทําตามสักข้อหนึ่งเลยนะครับนอกจากกรอนถนวุธหนักแล้วกระนถนวุธหนักครับมันเป็นเสียงที่ต้องถอนนะถ้าเกิดว่าไม่ถอนมันก็จะเป็นเรื่องแรงใจเฮ้ยว่าทำไมขมิ้นมีระยยะอะไรหรือเปล่าอยากจะทําอะไรไหม เหตุผลที่ไม่ถอนก็เลยต้องถอนออกมานะครับเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ในเรื่องของการเข้าไปเก็บกู้ทุนเบิดผมเชื่อว่ามันก็ยังเป็นงานยากของไทยเราไม่ใช่ว่าเก็บกู้ยากนะ แต่จะคุยกับขมมเนี่แหละครับมันยากเพราะคุยเท่าไหร่ดูเหมือนจะยังคุยไม่รู้เรื่องเราคุยมาตลอด3 4สเดือนเนี่ยขมรก็ยังไม่มีการตอบรับนี่คณะคณะไอโอทีเนี่ยไปรูปสังเกตการกับไทยเรานะขมรก็ยังไม่เก็บกู้ทุนระเบิดและดูเหมือนที่ท่าเนี่ยยังไม่ตั้งคณะทํางานด้วยซ้ำซึ่งฝั่งไทยเราครับตอนนี้ก็เริ่มเดินหมากแข็งเดินหมาก,เด,มากเด็ดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุนระเบิดเนี่ยเราพยายามจะเก็บกู้ให้ได้มากที่สุดแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือประสาทตาควายครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเก็บกู้้ไดเนี่ย มันจัดก,กลายเป็นเ hey, ฮ้ยขเมนเปิดเผยที่ตั้งเปิดเผยยุทธวิธีถ้าเกิดมีรอบ2เราอาจจะเข้าตีขเมนได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับที่แน่ๆในวันครั้งหน้าเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าขเมนจะกลับมาอีกพร้อมกับอาวุธทันสมัยมากกว่าเดิมและก็มีอนุภาพที่รุนแรงแล้วประกอบกับระยะการยิงเนี่ยที่ไกลามากยิ่งขึ้นซึ่งการที่ขเมศถอนอาวุธครั้งนี้มันไม่ใช่สติภาพที่แท้จริงเลยนะครับเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า10ปีอาจจะกลับมาใหม่โดยเฉพาะถ้าขเมนมีเครื่องบินรบ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องกังวลแล้วก็ติดตามเฝ้าระวงไว้ก่อนเลยนะครับแน่นอนแหละมันมาแน่ๆถ้าเกิดมันมีเครื่องบินรบเพราะขนาดมีปืนใหญ่อัตราจรมีบีย1มยีเนี่ยก็ยังท้าทายและก็ห้าวเป้งกับไทยเรามากๆนะครับเราก็ต้องจับตาดูให้ดีๆโดยเฉพาะการเก็บกู้โรนเบิดและการผลักดันขมิออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องทำจริงๆนะครับช่วงนี้ก็คงเฝ้าติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนกันแบบนี้เป็นระยะยังไงคุณผู้ชมก็รออัปบเดตติดตามกันได้เลยนะครับโดยเฉพาะการเก็บกู้ทุนระเบิดและในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบกันนับเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย